สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ครูจะมาสอนวิธีการส่งงานกันนะคะ โดยเราจะส่งแบบทดสอบใน Google Form ที่ครูสร้างให้นะคะ ในที่นี้ครูขอยกตัวอย่างนะคะ วิธีการส่งงานของน้องม หนึ่ง เนาะส่วนพี่ม สอง ม สี่ ม ห้า ม หก นะคะ ก็จะส่งงานเหมือนกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ครูแนะนำให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ แบบทดสอบกลางภาคของนักเรียนเอาไว้ในเครื่องก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราถ่ายเอาไว้เนี่ยมันจะชัดเจนกว่าการที่เราจะไปถ่ายในตอนที่เราอัปโหลดนะคะ เมื่อเราถ่ายรูปไปแล้วนะคะ อันดับแรกเราก็เปิดเข้าไปที่ Facebook ค่ะ ไปที่หน้าเพจของกลุ่มเรานะคะ ไปที่หน้าเพจของกลุ่มเรานะคะ โดยในที่นี้เมื่อเราเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ไปหาในในครูในตอนนี้ครูจะยกตัวอย่างของน้องม หนึ่ง นะคะ ของนักเรียนก็หากลุ่มของนักเรียนเอาเอง เสร็จแล้วครูก็เข้า เอ็ม หนึ่ง จากนั้นเลื่อนหาค่ะ เลื่อนหาโพสต์ที่ครูโพสต์ไว้ว่าให้ส่งแบบทดสอบกลางภาคเรียนที่ไหนนะคะ ครูจะส่ง ครูจะอัปโหลดรูปแบบทดสอบไปให้นักเรียนแล้ว นักเรียนก็สามารถดูและทำไปได้เลยนะคะ จากนั้นมันจะมีลิงก์อยู่หนึ่งลิงก์ที่เป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินนะคะ เป็นลิงก์ฟอร์มในการส่งแบบทดสอบกลางภาคของเรานะคะ นักเรียนก็กดเข้าไปค่ะ พอนักเรียนกดเข้าไปปุ๊บนะคะ มันก็จะไปเข้าหน้าฟอร์มนะคะ เข้าหน้าฟอร์มส่งงานของเรา ให้นักเรียนดูว่านะคะ เป็นถูกไหมนะคะ เป็นวิชาของนักเรียนที่เรียนเทอมนี้ไหม ชั้นนักเรียนไหมนะคะ ถ้าเป็นม หนึ่ง ครูก็จะเขียนไว้ให้อยู่ว่าม หนึ่ง นะคะ ม สอง ก็ม สอง ม สี่ ก็ม สี่ ม ห้า ม หก นะคะ ให้นักเรียนเช็คเอานะคะ จากนั้นนักเรียนเลื่อนมาลงมาข้างล่าง ครูจะทำชั้นกับห้องไว้ให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนเลือกได้เลยค่ะ ในที่นี้ครูยกตัวอย่างหนึ่งทับหนึ่งนะ เลขที่ก็ใส่ไปค่ะ นักเรียนเลขที่เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ตัวหนังสืออะไรแล้วนะคะ จากนั้นคำนำหน้าค่ะ ครูก็มีให้นักเรียนเลือกเลย เด็กหญิงเด็กชายนายนางสาวนะคะ ก็ติ๊กลงไปนะคะ จากนั้นชื่อนามสกุลนะคะ ไม่ต้องใส่คำนำหน้าแล้ว เพราะเราเลือกไปด้านบนแล้วนะคะ เราก็ใส่ชื่อไปเลยค่ะ ชื่อสุพรรณี เว้นวรรคนะคะ ดวงมรกตนามสกุลค่ะ จากนั้นตรงนี้นะคะ เราจะเพิ่มรูปภาพนะคะ เพิ่มรูปภาพที่เราถ่ายเอาไว้หรือใบพาแบบทดสอบกลางภาค เราก็ไปกดที่ปุ่มเพิ่มไฟล์ค่ะ จากนั้นมันก็จะขึ้นหน้ามาให้แทรกไฟล์นะคะ เราจะอยู่ที่แถบอัปโหลดนะคะ จะเห็นว่าอัปโหลดจะเป็นสีดำ เราก็เลือกไฟล์นะคะ จากอุปกรณ์ กดที่ปุ่มเลือกไฟล์จากอุปกรณ์ นะคะในที่นี้มันจะมีให้เราเลือกว่าคลังรูปภาพกับถ่ายภาพหรือวิดีโอคลังรูปภาพเราจะเลือกในกรณีที่เราถ่ายรูปไว้แล้วนะคะถ่ายแบบทดสอบไว้แล้วแต่ถ้าเรายังไม่ได้ถ่ายเราก็จะเลือกถ่ายภาพหรือวิดีโอในที่นี้ครูขอยกตัวอย่างคลังรูปภาพนะคะเพราะครูถ่ายไว้แล้วนะคะรูปภาพที่ถ่ายไว้นะคะพยายามที่ครูแจ้งแล้วว่าต้องใส่เลขที่ชื่อนามสกุลชั้นห้องทุกหน้านะคะทุกหน้าแล้วถ่ายให้ชัดเจนนะคะให้อ่านออกนะคะโดยอันนี้นะคะสมมุติเรามีสองแบบทดสอบเรามีสองหน้าเราก็กดเลือกสองรูปนะคะถ้ามีมากกว่าสองเราก็กดเลือกไปนะคะมีแค่หนึ่งนะคะเราก็กดแค่เลือกรูปเดียวมีกี่รูปเราก็ใส่เลือกไปนะคะจากนั้นกดปุ่มเพิ่มค่ะอ่านะคะแล้วรอนะคะรอมันจะอัปโหลดนะคะอยู่ที่เน็ตของเรานะคะว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ อันนี้น่าจะ ผิดพลาดนะคะครูขออนุญาตเลือกใหม่นะ นะคะแล้วก็กดเพิ่ม นะคะอ่ะมาแล้วค่ะ อ่า ถ้ามันไม่มาแบบนี้นักเรียนก็คือเหมือนเดิมนะคะนักเรียนกดที่เพิ่มแล้วก็ไปเลือกรูปแล้วก็กดปุ่มเพิ่มนะคะตรงนี้ถ้าสมมตินักเรียนเผลอกดไปรูปเดียวแล้วยังไม่ครบนักเรียนสามารถกดที่ปุ่มเพิ่มไฟล์อีกได้นะคะแต่ถ้าครบแล้วนะคะเรากรอกรายละเอียดเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะรูปก็ครบแล้วเรากดอัปโหลดหนึ่งครั้งค่ะอันนี้จะเป็นการอัปโหลดรูปภาพที่ใบแบบทดสอบของเราที่เราเลือกนะคะเมื่อมันทำการอัปโหลดเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จงานยังไม่ส่งถึงครูนะคะหนูต้องกดปุ่มส่งก่อนนะคะต้องกดปุ่มส่งก่อนเมื่อนักเรียนกดปุ่มส่งเรียบร้อยนะคะรอนะคะจะมันจะมีแถบสีน้ำเงินที่อยู่ด้านบนนะคะเมื่อกดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะงานส่งถึงครูนะคะมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะแสดงว่านักเรียนส่งแบบทดสอบเรียบร้อยแล้วถ้าไม่ขึ้นแบบนี้แสดงว่านักเรียนยังส่งไม่เสร็จนะคะหรือนักเรียนไม่ได้กดปุ่มส่งมันก็จะไม่ส่งให้ครูนะคะอันนี้เป็นวิธีการส่งแบบทดสอบกลางภาคนะคะเหมือนกันทุกวิชานะคะไม่ว่าจะเป็นของม หนึ่ง ม สอง ม สี่ ม ห้า ม หก นะคะให้นักเรียนเข้าไปที่หน้าเพจ Facebook ของกลุ่มของวิชานักเรียนนะคะจากนั้นส่งนะคะอันนี้เป็นวิชาครูสุพรรณีดวงมรกตเท่านั้นนะลูกส่วนวิชาอื่นครูไม่ทราบนะคะว่าครูเขาให้ส่งแบบไหนนะคะครูหวังว่านักเรียนจะส่งได้นะคะอันนี้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ครูขอจบวิธีการส่งแบบทดสอบกลางภาคเท่านี้นะคะ